สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอ พารวยครับพบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เนาะ พบกันวันนี้รอบของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันจันทร์มีแนวทางลาวพัฒนาเนาะอย่าลืมนะครับอีกสองวันรัฐไทยมาแล้วเนาะ ก็ สาวกไทยห้ามพลาดครับในคลิปมีแนวทางไทยในตารางมาให้เลือกแล้วไปนำไปใช้งานกันคอยให้ปังครับ ก่อนอื่นมาสรุปแนวทางสี่นอยวันอาทิตย์ใครเฮงใครปังเนาะ เฉพาะกิจครับแปดสี่ศูนย์ล่างสองหนึ่งพิเศษครับห้าสองห้าล่างเก้าหก ปกติครับสามหกศูนย์ล่างสี่ศูนย์ปิดท้าย วี ไอ พี ห้าหกศูนย์ล่างแปดสี่โอ้โห มาเนียนๆเลยเนาะ ย้ำแล้วนะฮะว่าเสาร์กับอาทิตย์เนาะมันจะออกเลขซ้ำๆวนๆนะครับ ก็ มาตามคาดจริงๆด้วยเนาะ หกศูนย์ให้เฉพาะกิจมารอบไหนฮะมาปกติกับ วี ไอ พี สองรอบเลย เป็นไงฮะอือหือ บอกแล้วว่าเด่นมันจะเป็นอย่างนี้ฮะสลับรอบดีมากเลยเนาะโอ้โห หกศูนย์มาปกติกับ วี ไอ พี เน้นๆโอ้โหครับอ้าวหกศูนย์อยู่นี่นะ สองหนึ่งอยู่นี่นะนะครับ สองห้าอยู่นี่นะจ๊ะอ้าว ก็ยังปังปุริเยอยู่เนาะสำหรับสายเจาะ วินนะครับ ห้าสองห้า หก ห้าหกศูนย์ สามหกศูนย์ โอ้โหครับเจาะสองหนึ่ง สองห้า หกศูนย์ หกศูนย์ปังปุริเยครับตามแต่พอดีหวยไม่เข้าไม่หลุดครับ มาดูแนวทางสินมัดรวมในรอบวันจันทร์ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แนวทางฮานอยมัดรวมสู่จอพิฆาตสินอยและลาวครับวันจันทร์มีลาวพัฒนาเนาะ อ้าว ในตารางเด่นรอบวันนี้ ดูดีๆนะครับอ้าวตาดีได้ตาร้ายเสียแน่นอนวันนี้เนาะ รับรองว่า พยายามให้ปังที่สุดเนาะวันจันทร์ทุกๆจันทร์ก็ปังดีๆอยู่นะครับ ไม่ติ๊กไม่เน้นมาเช่นกันนะเอาลองดูนะครับตัวที่ติ๊กตัวที่เน้นตัวที่ไม่ติ๊กไม่เน้นมาเช่นกันเท่าๆกันนะครับโอกาสเท่าๆกันเนาะอย่าประมาทเลยทีเดียวนะครับกันเก้าแปดและสามเก้าเนาะ นอกตารางครับ เก้าสามศูนย์เจ็ดเลขวันเลขวันจันทร์นะครับเก้าสามศูนย์เจ็ดวิ่งตั้งแต่เช้ายันดาวโจนเลยนะอ้าว ดาวโจนนี่ก็หมายความว่าตีหนึ่งนั่นแหละเออตีหนึ่งตีสองนั่นแหละเนาะอ้าวเที่ยงคืนตีสองก็มีเนาะ สองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าให้ไว้รัวๆเลยวันนี้สายเบิ้ลอ้าว ใส่เบิ้ลใส่เบิ้ลใส่เบิ้ลใหญ่ใจมาปุ้ยมาอ่าเจ๊ไก่มา นอกตารางก็ตีคะแนนให้หมดแล้วเนาะตัวที่ชื่นชอบก็ว่ากันไปนะครับฝากไว้เป็นแนวทางทั้งสี่น้อยนะครับ ขอให้ให้ปังแล้วกันเนาะมาแก้ตัวกันมาแก้มือกันร่ำรวยไปด้วยกันในวันจันทร์ สองทุ่มสาวฝั่งโขงเลขไหลแปดเก้าสามวางหนึ่งแปดเก้าเจ็ด เจาะเน้นๆให้แล้วนะครับไม่เจาะไม่เน้นก็มาเช่นกันเนาะ สี่ตัวให้หนึ่งชุดสามตัวให้สี่ชุด ตัดเล่นสองตัวหน้าสองตัวหลังไปและกลับเสมอย้ำนะครับย้ำแล้วนะทุกๆวันก็ย้ำให้อย่างนี้แหละลาวเนาะอ้าว สาวกรัฐไทย วันพุธที่หนึ่งมีนาคมนะครับไทยออมสิน หมายเหตุนำไปใช้ธกสได้ด้วยนะครับ เอฟ ซี มักถามถึงเนาะใช้ธกสได้ไหมได้ครับนำไปเลยครับให้แล้วในวันที่หนึ่งเนี่ย อ้าว วงให้แล้วนะฮะตัวนำวงให้หมดแล้วเนาะนำไปใช้ได้เลยนะครับ สามตัวให้สี่ชุดเนาะ ที่แอดบอกว่ากำลังวันคือเลขกำลังวันที่แอดชอบคือห้าสามเนาะเอาฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ไทยออมสินธกสนะครับก็ว่ากันไปวันที่หนึ่งเนาะส่วนวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดลาวและสีหน่อยขอให้ให้ปังครับร่ำรวยร่ำรวยขอให้ถูกหวยนะจ๊ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์ให้เด้อ เฮงๆปังๆครับ